สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 7 กุมภา 68 แล้วนะคะ เป็นเช้าวันศุกร์เนาะ วันนี้เรามาเจอกันในตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะ ของซ้อเขียวนะคะ พี่น้อง เป็นความโชคดีอีกแล้วนะคะ พี่น้อง เอาความโชคดีมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ เอาตัวเลขปังๆ มาฝากนะคะ งวดที่แล้วแตก 10 นะคะ ของซ้อเขียวเนาะ หลังจากที่แตกมา 11 งวดติดหลุดไป 3 งวดนะคะ พี่น้อง เข้าต่อค่ะพี่น้อง รอบนี้เข้าต่อเลยนะคะ เข้างวดวันที่ 5 กุมภาค่ะพี่น้อง แล้วเราจะเริ่มนับหนึ่งกันนะคะ จากวันที่ 5 นะคะ ไปเรื่อยๆ นะคะ มันจะได้กี่งวดแตกนะคะ พี่น้อง อาจจะทำสถิติให้ดูนะคะ <laughs> ค่ะ เราจะชมฤกษ์งามยามดีกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปชมตัวเลขนะคะ วันนี้เจอกันช่วงเช้าๆ อีกแล้วนะคะ นั่งเว้าเลขอยู่นี่ตี 4 เด้อพี่น้องนะคะ กว่าจะลงเสร็จก็ไม่รู้ตอนไหนนะคะ พี่น้อง <laughs> เว้าแฮงบ่ได้ค่ะ ย้านเขาเจ้าได้ยิน <laughs> หนวกหูเขาเจ้าค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ตื่นกันได้แล้วเนาะ ตี 4 ตี 5 นะคะ คนในเมืองนี่ตื่นตั้งแต่ตี 3 ก็มีนะคะ เพราะบางคนก็ทำงานกลางคืนนะเนาะ กลางวันก็นอนพักผ่อนนะคะ การวิถีการทำงานคนไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ เราจะเจอลาวกันรัวๆ เลยนะคะ แล้วก็ไทยของซ้อเขียวนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ คลิปนี้ลงลาวให้ก่อนนะคะ พี่น้อง เราเจอกันแต่เช้าก็ยังไม่สดชื่นเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่เลขมันปังก็พอแล้วเนาะ เซียนไหนก็ดีด้วยนะคะ ดีใจด้วยทุกท่านนะคะ รอบที่แล้วหลุด รอบนี้อาจจะปังก็ได้นะคะ พี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของทุกอาจารย์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมตัวเลขแนวทางนะคะ เรามาชมฤกษ์งามยามดีก่อนเลย วันนี้เยอะมากเลยนะคะ ฤกษ์งามยามดีเนาะ สิ่งดีๆ มาฝากนะคะ หนึ่งเลย เสริมสวยค่ะ เข้าร้านเสริมสวย ทำสวยทำหล่อ ตัดเล็บตัดผม ตกแต่งร่างกายนะคะ จะทำการใดวันนี้โอเคเลยนะคะ ออกมาดีสวยงามมากนะคะ แล้วก็การยื่นเอกสารสำคัญนะคะ จะยื่นในเรื่องใดก็ตามค่ะ วันนี้สำเร็จผลนะคะ จะเป็นกู้หนี้ยืมสิน ทำสัญญาเกี่ยวกับซื้อบ้านซื้อรถ หรือจะทำเรื่องใด ๆ ก็ตาม ซื้อที่ดินหรือยังไงก็ตามนะคะ หรือจะสมัครงาน ก็ได้นะคะ ยื่นเอกสารทำธุรกิจธุรกรรมใดๆก็ตามนะคะ ที่เราคิดว่าต้องใช้งานเกี่ยวกับเอกสารวันนี้นะคะ เป็นผลสำเร็จได้ดีนะคะ เรื่องต่อไปก็คือไหว้พระขอพรนะคะ วันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนเราคิดถึงอะไรนะคะ ไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันได้เลยนะคะ แล้วก็ ทำบุญ วันนี้ทำบุญนะคะทำบุญจะได้โชคใหญ่โชคลาภจะบังเกิดทำบุญวันนี้เห็นผล นะคะ เทวดารับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มารับสิ่งที่เราทำนะคะ ท่านจะรับรู้ถึง ทั้งแรงอธิษฐานทั้งแรงบุญที่เราทำวันนี้เป็นพิเศษนะคะ ตามด้วยบ้านนะคะบ้านวันนี้ก็ เก็บกวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดบ้านนำสิ่งไม่ดีออกจากบ้าน นำสิ่งที่ดีเข้าบ้านนะคะอะไรที่ดีก็นำเข้าอะไรไม่ดีก็ให้นำออกนะคะ ถือว่า เป็นวันที่ดี อีกวันหนึ่งนะคะที่จะทำเกี่ยวกับบ้านเราเนาะ ใครที่ย้ายบ้านตกแต่งบ้าน หรือซื้อบ้านวันนี้ ดีนะคะได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องงานนะคะสมัครงาน เปิดร้านค้าเปิดร้านขายทำกิจการของตัวเองลงทุนในการทำธุรกิจธุรกรรมของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นงานด้านใดก็ตามนะคะ จะค้าขายหรือว่า จะไป สมัคร เป็นลูกน้องคนอื่นหรือจะเป็นนายตัวเองเอานี้ก็ขึ้นอยู่ที่เจตจำนงและความพอใจของแต่ละบุคคลนะคะแต่ว่าในงานเรานะคะก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำความสะอาดในงาน บริษัทออฟฟิศจัดโต๊ะจัดฮวงจุ้ยใหม่นะคะทำการใดก็ตามที่คิดว่าเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยรถ ก็จะมีการซื้อรถ ใหม่นะคะเอารถออกจากบ้าน เอารถออกจากอู่ ขายรถซื้อรถเปลี่ยนถ่ายรถ ซ่อมรถนะคะได้หมดเลยนะคะ อะไร อีกล่าสุดก็คือเกี่ยวกับความรักนะคะพี่น้องโอ้ความรักนี่ดีมากเลยนะคะ ถ้ามีเรื่องงามงามยามดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะใครๆก็อยากได้ใช่ไหม ใครก็อยากมีความรักที่ดีไม่ว่าจะเป็นรักแบบไหนก็ตามนะคะรักต่างวัยรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องรัก คนรัก ได้หมดนะคะพี่น้อง บอกรักกับคนรักแต่งงานนะคะ หรือว่า เราจะประเดิมในการผูกแขนรักใครสักคนนะคะหรือจะการ บอกรักนะคะ แล้วก็วันนี้ขอขมาได้นะ วันนี้เป็นวันขอขมาได้นะคะ ขอขมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ พี่น้อง เราผิดการใดวันนี้ให้เริ่มสำนึก เริ่มมีความรู้สึกที่ดี คิดว่าเราทำผิด เราขอขมาได้เลยนะคะ ผลบุญผลกรรมนั้นจะส่อผลให้กับเรามีความรู้สึกว่ามันโล่ง เหมือนท่านรับรู้นะคะ เหมือนอะไรที่มันหลุดไปแล้วนะคะ พี่น้อง ก็เป็นการบอกความรักอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้อง อันนี้ใครไม่ทำให้ทำนะคะ มันจะช่วยบังเกิดให้ผลในชีวิตครอบครัวราบรื่น เจริญรุ่งเรืองแบบคาดไม่ถึงเลยนะคะ พระที่วัดเรากราบได้ พระที่บ้านเรากราบหรือยังนะคะ แล้วเคยละลาบละล้วงทำผิดการใดจากท่าน เราเคยขอขมาท่านหรือยัง สำนึกผิดหรือยัง ถ้ายังให้ทำค่ะ วันนี้สำนึกได้แล้วนะคะ ก่อนที่อะไรจะสายเกินไปนะคะ วาจาดีเป็นเอกนะคะ คิดดีได้ดีนะคะ ยังไงก็ตามด้วยเลขมงคลนะคะ เลขมงคลก็มีเลข 7 เลข 1 เลข 0 และเลข 9 นะคะ ส่วนสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียว สีชมพู สีเหลือง สีเทา สีไม่ควรใช้วันนี้คือสีดำนะคะ วันนี้เราเจอเรื่องราวดีๆ สมมาพาควรแก่เวลาแล้วนะคะ ก็จะไม่อธิบายอะไรให้มันมากนะคะ เลขมงคลก็ไปใช้เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ ตู้ ATM รหัสล็อกใดก็ตามเวลาเดินทางนะคะ แล้วก็สีที่เป็นมงคลก็เป็นสีเสื้อผ้าใส่ให้กับตัวเองนะคะ เจิดจรัสสร้างงานสร้างบ้านสร้างความเป็นเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็จะกลับกลายเป็นดีก็ได้นะคะพี่น้อง อันนี้ส่งมาบอกสิ่งดีๆ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ โดยเฉพาะซ้อเขียวเชื่อทุกวันค่ะพี่น้อง สิ่งดีๆนำมาฝากไม่มีใครไม่อยากได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ยังไงก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะ ตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาซ้อเขียวกันนะคะ งวดวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ ของวันศุกร์ เราไปชม DNA กันพร้อมงวดต่อไปกันได้เลยจ้า DNA หวยลาวซ้อเขียวนะคะ วันที่ 5 นะคะ โอ้โห นี่พี่น้องเอาวีนมาวิ่งได้นะคะ นี่ได้นะคะพี่น้อง จับคู่แตกให้ 01 เลยนะคะ นี่นะคะ วันที่ 5 เนาะ ตอนแรกก็ให้เด่นแค่ 3 คู่ ตัวกันแค่ 3 คู่นี้นะคะ พี่น้อง กัน 3 คู่นะคะ แต่ด้วยความรู้สึกว่ามันยังวีนไม่จบนะคะ มันยังวีนในชุดวีนไม่จบนะคะ มันรีบมาเนาะ ใครที่เห็นคลิปที่แล้ว <laughs> ค่ะ มันมีวิ่งศูนย์ด้วยนะคะพี่น้อง มันตกวิ่งศูนย์ด้วยนะคะ รอบนี้ซ้อเขียวก็เลยเอาขึ้นให้ 2 ตัวเลยนะคะ แล้วเราจะไปเด่นไปวงกลมตัวไหน เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันนะคะ พูดแล้วก็ตามเลยนะคะ นี่นะคะ พูดกันแต่เช้านะคะ วันนี้เราเจอกันแต่เช้า เราจะคุยเสียงดังไม่ได้นะคะพี่น้อง เราเจอกันแต่เช้าอยู่นะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ จะมี 2 ตัววิ่งนะคะ หวยลาวซ้อเขียว 7 กุมภาพันธ์ 68 วิ่ง 8 และ 0 บนล่างนะคะ ชุดวินนะคะ จะมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 9 มี 5 นะคะ วิ่ง 8 นะคะ ก็จะมีชุดวินอยู่ที่มี 0 ด้วยนะคะ มี 0 ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี 1 มี 2 มี 3 มี 9 นะคะ วิ่ง 0 ก็จะมีชุดวินคือ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ นี่คือชุดวินที่ติด 0 นะคะ แล้วเราไปดูคู่เด่นกันนะคะ คู่เด่น 80 89 81 82 และ 83 03 04 05 02 ตัวกัน 14 15 24 และ 34 นะคะ ถ้าบอกว่าเยอะจังนะคะ ถ้าเราไม่จับหมดนะคะ เราก็เสียดายอะเนาะ รักพี่เสียดายน้องค่ะพี่น้อง พี่น้องรู้ไหมตัวที่ซ้อเขียวจะเด่นให้นะคะ มีนี่นะคะ 89 นี่นะคะ พี่น้อง แล้วก็ 81 นะคะ ส่วน 03 นี่นะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวจะเด่นให้อย่างนี้นะคะ อยู่ในนี้นะคะ คือคู่รองนะคะ นี่รองนะคะ 82 02 83 คือคู่รองนะคะ ส่วนนี้คือตัวกันค่ะพี่น้อง บางทีมันก็มาตัวกันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นอะไร เพราะเลขมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อย่างทางนี้คู่เด่นมันไม่ขึ้น เห็นไหม คู่เด่นมันไม่แตก มันไปแตกตัวกันเนี่ยแหละค่ะ ถึงบอกว่าอย่าตัดทิ้งแม้แต่ตัวเดียวนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็จัดเท่าที่วงกลมก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นซ้อเขียวนี่จะเอาหมดเลย ขนาดซื้อรูดยังรูดเนาะ วิ่ง 8 รูดไปกี่ตัวพี่น้อง 10 ตัวบ่นะคะ รูด 0 ก็รูดนะคะ ทั้งหมดจะเป็น 20 ตัวนะคะ ถ้ารูดทั้ง 8 ทั้ง 0 นะคะพี่น้อง แต่ถามว่าคุ้มไหม บางทีมาบนมาล่างบ่อยด้วยนะคะพี่น้อง เอาลองพิจารณาเอาเนาะ แคปหน้าจอกันเลยค่ะพี่น้อง คู่เด่นเหรอคะ ซ้อเขียว ตัวกันเหรอคะ ซ้อเขียวกันอะไร เด่นกันอะไรเหรอคะ เด่นกันรอบนี้จะมี 14 นะคะ 14 นี่นะคะพี่น้อง ซ้อเขียวจะมา 14 นะคะ อันนี้คือความชอบของในใจนะคะ 14 นะคะ แล้วก็ 34 นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ชอบในใจนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ซ้อเขียวชอบแบบนี้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้นะคะพี่น้อง แคปหน้าจอกันได้เลยนะคะ หวยลาวซ้อเขียวค่ะ 7 กุมภา 68 วิ่ง 8 และ 0 บนล่างนะคะ ชุดวีนของวิ่ง 8 ก็จะมี 1 มี 2 มี 3 มี 0 นะคะ ของวิ่ง 8 นะคะ ส่วนของวิ่ง 0 ก็จะมีชุดวีนมี 1 2 3 4 5 นะคะ จะมีอยู่เท่านี้นะคะ แล้วก็คู่เด่นให้ 80 89 81 82 83 03 04 05 02 ตัวกัน 14 15 24 และ 34 นะคะ พิจารณากันได้เลยนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะพี่น้อง อ่ะ ยังไงก็ขอให้โชคดีปังๆ กันในวันนี้นะคะ ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ต่อไปจะไปเจอคลิปของหวยลาวพัฒนา สามสำนักดัง สองเซียนดังนะคะ แล้วก็เราจะไปเจอของลุงส่งนะคะ ลุงส่งก็มาแล้วนะคะ อ่ะ จังใดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ โชคดีมีชัยค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ